ก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมสำหรับเช้าวันที่ 13 เนาะ ก็จะมี Extra HD สามัคคีสตาร์มาฝากเหมือนเดิมนะช่วงนี้เด่นเขามาอยู่นะครับ พยายามปรับเปลี่ยนสูตรก็อย่าง Extra นี่ เมื่อวาน เด่นมาแต่เจาะไม่เข้าเนาะ Extra ขอดู Extra ก่อน Extra เมื่อวาน 8 4 นะครับผมก็เน้น 4 มาที่ 8 4 นะครับ ส่วน HD เมื่อวาน75 นะ มี 76 ออก 75 นะครับ นี่ 75 นะครับ สามัคคีนี่โอ้โหมาคู่เลยนะแต่ไม่ได้ สามัคคีออกอะไร ทั้ง 4 ทั้ง 3 หรือเปล่า 38 24นะมันข้ามไม่หมดเลยไม่ถึงอันนี้ก็ 38 24นะครับเข้าเด่นคู่เจาะไม่มา ส่วนสตาร์ ก็มาเด่นนะครับ 2 7 เน้น 2 ข้ามไปเหมือนกัน 25 28 นะครับ เด่นมาหมด <laughs> ขาดแค่ตัวเจาะ มา ตามกันต่อสำหรับวันนี้สำหรับใครที่ ดูเป็นแนวทางนะครับ เอ็กตร้านะครับวันนี้ผม วางเด่นเอ็กตร้า ไปที่ 1 กับ 4 นะครับ 13 14 15 43 44 45 3 ตัวนะครับ 5 4 1 ก็เน้นที่ 4 ลอง 1 ก็แล้วกัน 4 1 5 4 4 3 ส่วน HD นะครับHD วันนี้เด่นที่ 3 4 นะครับ 34 35 38 31 45 48 41นะครับ3ตัว548นะครับ เน้น4ลอง3 48 45 38 35ครับ สามัคคีวันนี้เขาจะเด่นที่5กับ6นะครับ ตัวเจาะ50 51 52 60 61 62 3ตัวนะครับ152เน้น5รอง6สามัคคีจะไม่ค่อยหนีจากกันเท่าไหร่ก็คือตัวเลขจะคล้ายๆกัน บนล่าง51 52 61 62ครับ สตาร์ล่ะ สตาร์วันนี้ผมเด่นไปที่8กับ0นะครับ จดเจาะ81 82 84 85 02 04 05นะครับ3ตัว485ครับเน้น8รอง0 85 84 82นะครับ แล้วก็05ครับตามนี้ครับสำหรับใครที่ ตามแนวทางนะครับโชคดีครับ